เฮ้ย มึงแพ้ละพานเหรอวะ เต้นยั่วกูด้วย กูได้ข่าวว่ามึงแพ้ละพานเหรอวะ อะ มึงแพ้ละพานเหรอวะ อะ มาเต้นยั่วตรงเจ้าพ่อ เอายังไงกับมันดีวะ กูใช้ไม้ตายแป๊บนึง เอา เฮ้ย เอาเหรอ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 มาดิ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  เอาเหรอมึงเจ้าเหรอ หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ ฮะหลายรอบแล้วนะไม่ทำเราเอาใหญ่เลยเหรอแพ้แล้วอย่าพานดิวะเฮ้ย จำไว้ จำไว้ <laughs> แพ้แล้วอย่าพาดิจ๊ะ จุดจบมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะอินทร เข้าใจปะรู้จักประชาชื่นปะประชาชื่นอ่ะมึงรู้จักปะประชาชื่นอ่ะ นี่แหละกูว่าประชาชื่นตัวจริง แล้วจดจำไว้ด้วยนะ เข้าใจปะ เจอกัน สังฝาน ไปเว้ย เอาสักทีได้ไหม เอาสักทีได้ไหม กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่ เป็นไง